สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BikeVibe แหล่งรวมคนรักมอเตอร์ไซค์2ล้อที่ไม่เคยหยุดตามหาความเร็วและการผจญภัย วันนี้ผมมีข่าวดีและเรื่องเด็ดๆมาฝากกันอีกแล้ว โดยเฉพาะใครที่เป็นสาย adventure ชอบขี่ลุยๆ หรือกำลังมองหารถ Africa Twin ในไซส์ที่เล็กลง ขี่ง่ายขึ้นราคาเบาขึ้นวันนี้เราจะพาไปดูตัวใหม่ล่าสุดจาก Honda กับเจ้า 2025 Honda Africa Twin 650 รถ adventure รุ่นน้องที่หลายคนรอคอย ว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจบ้างแรงขนาดไหนและราคาเปิดตัวอยู่ที่เท่าไหร่ ไปดูกันเลยครับ จากกระแสข่าวลือในช่วงปีที่ผ่านมา ว่าทาง Honda เตรียมปล่อย Africa Twin รุ่นใหม่ไซส์กลางออกมาให้ขี่กันง่ายขึ้น และตอนนี้ Honda ก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วกับ 2025 Honda Africa Twin 650 โดยออกแบบมาให้เป็นรถ adventure ขนาดกลางแต่ยังคงกลิ่นอายความแข็งแกร่ง ดุดันสไตล์ Africa Twin แบบเต็มๆไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์คู่สไตล์ดุดันคล้ายรุ่นพี่ 1100 พร้อมไฟ DRL แบบคมๆเสริมอารมณ์ adventure ที่ดูพร้อมลุยในทุกเส้นทาง windshield บังลมหน้าแบบปรับระดับได้ ให้ความสูงพอดีสำหรับกันลมเวลาขี่ทางไกล หรือขี่ความเร็วสูงตัว fairing ด้านข้างออกแบบให้โอบรับกับถังน้ำมันได้อย่างลงตัว ขนาดถังน้ำมันอยู่ที่ 18 ลิตรขี่ไกลๆได้แบบไม่ต้องกังวลเติมน้ำมันบ่อยๆ ในส่วนของเครื่องยนต์ Honda Africa Twin 650 มาพร้อมเครื่องยนต์ 2 สูบเรียง ขนาด 650 ลูกบาศก์เซนติเมตร 4 จังหวะ DOHC 8 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 70 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 65 นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าแรงใช้ได้สำหรับรถไซส์กลางแบบนี้ ให้พละกำลังช่วงต้นและกลางที่จัดจ้าน ขี่สนุกในเมืองก็คล่องขี่ออกทริปก็เหลือๆการส่งกำลังใช้ระบบเกียร์ 6 สปีดพร้อมคลัตช์แบบ Assist and Slipper Clutch ช่วยลดแรงกระชากตอน change เกียร์ลง ทำให้ขี่สนุกและนุ่มนวลขึ้นในทุกสถานการณ์ ระบบช่วงล่างถือเป็นอีกจุดที่ Honda ตั้งใจทำออกมาให้ครบครันด้านหน้าเป็นโช้คอัพหัวกลับ upside down ขนาดแกน 43 มิลลิเมตร ปรับระดับได้ทั้ง preload และ rebound ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยว Pro-Link ปรับ preload ได้เช่นกันพร้อมสวิงอาร์มอลูมิเนียมน้ำหนักเบาและแข็งแรงช่วยให้การขับขี่นุ่มหนึบและมั่นคงทั้งถนนดำและเส้นทางออฟโรด ระบบเบรกจัดเต็มด้วยดิสเบรกคู่ด้านหน้า ขนาด 296 มิลลิเมตร คาลิเปอร์ 2 pot และดิสเบรกเดี่ยวด้านหลังขนาด 240 มิลลิเมตร พร้อมระบบ ABS แบบ Dual Channel ปรับเปิดปิด ABS ล้อหลังได้สำหรับสายลุยที่ต้องการคุมท้ายเอง ในด้านฟีเจอร์ทันสมัยก็จัดมาให้ครบ หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ TFT Full Digital ขนาด 5 นิ้วแสดงข้อมูลครบทั้งความเร็วรอบเครื่องเกียร์โหมดการขับขี่อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันและสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ผ่านบลูทูธฟังก์ชัน Honda Smartphone Voice Control System หรือ HSVCS ใช้สั่งการโทรศัพท์ผ่านเสียงได้เลยไม่ต้องปล่อยมือจากแฮนด์ มีช่องชาร์จ USB Type C สำหรับเสียบชาร์จอุปกรณ์ขณะเดินทาง โหมดการขับขี่มีให้เลือก 4 โหมด Standard Sport Rain และ Off-Road สามารถปรับค่าการตอบสนองของเครื่องยนต์และระบบ Traction Control ได้ตามความเหมาะสม ดีไซน์ตัวรถโดยรวมยังคงอารมณ์ Africa Twin แบบเต็มๆด้วยความสูงใต้ท้องรถอยู่ที่ 220 มิลลิเมตร ความสูงเบาะ 830-850 มิลลิเมตร ทำให้ขี่ในเมืองก็ไม่ได้สูงจนเกินไป คนตัวไม่สูงมากก็สามารถเอาเท้าถึงพื้นได้ ขนาดตัวรถมีความยาว 2,250 มิลลิเมตร กว้าง 960 มิลลิเมตร และสูง 1,390 มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 215 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบากว่ารุ่น 1,100 อยู่พอสมควรทำให้การควบคุมรถง่ายขึ้น และคล่องตัวเวลาขี่ในเมืองหรือเส้นทางแคบๆสำหรับสีสันในตอนเปิดตัวมีให้เลือก 3 สีหลักๆ คือ Tricolor ขาวน้ำเงินแดงตามสไตล์ Africa Twin ตัวพี่สีดำด้าน Matte Ballistic Black Metallic และสีแดง Grand Prix Red ซึ่งแต่ละสีก็ให้คาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันออกไปเอาใจทั้งสายดุดันและสายคลาสสิก มาถึงเรื่องสำคัญที่หลายคนอยากรู้ก็คือราคาจำหน่ายของเจ้า 2025 Honda Africa Twin 650 เปิดราคามาเริ่มต้นที่ 349,000 บาทสำหรับรุ่น STD และ 379,000 บาทสำหรับรุ่น ABS บวก HSVCS ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มมากๆสำหรับรถ Adventure สเปคดีดีฟีเจอร์ครบๆแบบนี้ และที่สำคัญคือราคาย่อมเยาวกว่ารุ่น 1,100 แบบรู้สึกได้ทำให้คนที่อยากได้ Africa Twin ขี่ง่ายๆ ราคาจับต้องได้ตอนนี้มีตัวเลือกแล้วครับ ใครที่ชอบรถสายลุยขี่ได้ทั้งทางดำทางฝุ่นตัวรถสูง โปร่งท่านั่งสบายๆ พละกำลังเหลือๆเครื่องสองสูบเชื่องง่ายๆ แถมยังมีฟีเจอร์ทันสมัยแบบครบๆ ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ และน่าจะเป็นหนึ่งในรุ่นยอดนิยมของ Honda ในปี 2025 นี้แน่นอนสำหรับใครที่สนใจก็ลองไปดูตัวจริงได้ที่ศูนย์ Honda Big Wing ใกล้บ้านคุณหรือรอติดตามข่าวโปรโมชั่นในงาน Motor Expo ปลายปีนี้น่าจะมีโปรดีๆมาให้เลือกกันอีกแน่นอน และถ้าไม่อยากพลาดข่าวมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆ รถรุ่นฮิตหรือรีวิวสเปคแรงแรงแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง BikeVibe ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดของเด็ดๆแบบนี้อีกสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ